แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับ คลิปนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องเมืองชลนะครับ สายชลบุรีนะครับ เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ ธนาคารเอเชียจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ จัดสร้างเนื่องในวาระครบรอบ สามสิบห้า ปีธนาคาร แล้วก็ร่วมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีด้วยนะครับ ซึ่งตรงกับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะนะครับ องค์นี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ได้สวยได้เดิม นะครับ ปลุกเสกใหญ่โดยเกจิสายชลบุรีนะครับ นี่ได้เดิมนะนะครับ ก็เป็นหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นี่ สายชลน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะ หลวงปู่เหมือนนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระสยามนะครับ สวยๆเลยนะ ผิวเดิมๆ ผิวดำๆเลย นี่สวยเดิมเลย จมูกโด่งนะครับ เทพปกปักรักษานะครับ พระสยามเทวาธิราช เห็นไหม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ ผิวดำๆเลยนะครับ ข้างล่างก็มีฟอนต์คมๆพระสยามเทวาธิราชแบบนี้นะ เหรียญนี้นะใครสนใจนะครับ เหรียญพระสยามปีสองห้า ผมเปิดไว้สองร้อยสามสิบนะครับ สภาพสวย ด้านหลังจะเป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ นี่ เดิมๆเลยผิวนี่ออกลุงๆด้วยนะ ด้านหลัง นะครับ จมูกโด่งนะครับ ผิวเดิมได้สวย สองร้อยสามสิบ รวมส่งองค์ตามในคลิปเลย นะครับ ตัวออ่างใหญ่ๆนะ ตัวย่อธนาคารเอเชียนะครับ สาขาชลบุรี นะครับ สองร้อย ปีปีสองห้า หลวงปู่เหมือนวัดกำแพงอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ เหรียญพระสยามเทวาธิราช